ดาวประจำตัวดาวพฤหัสเดินหน้า ดาวการเงินก็เดินหน้าด้วยนะสำหรับชาวธนูแล้วในเดือนมกราคมปี 2566 นะคะ ทิศทางเรื่องเงินเรื่องงานและชีวิตเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม หรือถ้าเป็นคนลัคนาราศีธนูฟังคลิปนี้ได้ กดติดตามไว้นะคะ มีการอัปเดตดวงชะตารายเดือนให้ฟังทุกเดือนนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวธนูนะคะณเดือนมกราคมครึ่งแรกนะคะ ดาวที่เดินหน้าก็คือดาวประจำตัวนะคะ รวมทั้งดาวเสาร์ดาวการเงินนะคะ ก็เริ่มเดินหน้าเหมือนกันนะคะ ในส่วนหนึ่งชาวธนูนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของสินทรัพย์นะเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ เรื่องงานหน้าร้านตึกรามบ้านช่องอาคารนะถือว่าจะบังเกิดเริ่มมีผลกำไรความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะไม่ว่าจากเรื่องการเช่านะคะ เรื่องของการ เป็นตัวกลางนะเรื่องของการตกแต่งต่อเติมหากคุณกำลังทำอยู่นะคะ หรือว่าเรื่องของ ใครที่อยากมีสินทรัพย์นะคะ ไม่ว่าเป็นบ้านเป็นรถนะยังเป็นโอกาสดีสำหรับชาวธนูนะคะ จนกว่าดาวพฤหัสจะย้ายนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ถือครองสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะคะ เกิดความมั่นคงในชีวิตจากสินทรัพย์เนี่ยจนถึงก่อน 19 เมษายนนะคะ สำหรับเรื่องของดาวที่ยกย้ายนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะในวันที่ 1 มกราคมนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวลาภผลแล้วก็เป็นดาวอริด้วยจะเข้าสู่เรือนการเงินของชาวธนูนะคะ ไปเจอดาวเสาร์นะคะ ก็คือคู่ศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูนะคะ ถือว่าชาวธนูนะคะ มีโอกาสมีโชคลาภนะหรือว่ามีผลประโยชน์ผลกำไร หรือมีการเงินที่ขยับเดินหน้านะแต่ว่า เนื่องด้วยดาวพระเกตุกระตุ้นภพวินาศนะคะ ดาวอังคารอยู่ในภพอรินะแล้วก็คู่เสี้ยนศัตรูในเรือนการเงินก็ส่งผลการเงินการทองผลกำไรในช่วงนี้ เป็นไปแบบไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ใครที่ค้าขายออนไลน์นะอาจจะมีเรื่องของการหักค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นหักเงินเกินนะเรื่องของอะไรที่รู้สึกหงุดหงิดทางผลประโยชน์นะอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะแล้วอย่างนี้ใครที่ตกลงค้าขายนะคะณช่วงเวลานี้ดาวพุธนะคะ เดินโคจรผิดปกตินะก็อาจจะมีเรื่องของความเลทเลื่อนล่าช้าในเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะบางคนติดต่อเข้ามาแล้วพูดคุยแต่ว่ายังไม่ตกลงนะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสเปคนะคะหรือว่าเรื่องของรายละเอียดทางการค้าขายเปลี่ยนแปลงได้บ่อยนะยังมีความไม่มั่นคงไม่ชัดเจนนะคะ มีเรื่องของการเลทเลื่อนคลาดเคลื่อนนัดหมายต่างๆนะรวมทั้งเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคะ เรื่องของการประสานงานต่างๆนะมีความล่าช้าหรือว่าติดขัดทำให้มันก็ส่งผลกระทบในเรื่องการเงินผลกำไรหรือยอดขายได้นะเรียกว่าช้ากันไปเป็นทอดๆนะคะ อาจจะเป็นอยู่สักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ หลังวันที่ 15 ไปแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะเข้าสู่เรือนการเงินนะเรียกว่าได้เป็นคู่อสีติธาตุคู่ธาตุไฟนะคะ อยู่ในเรือนการเงิน ส่งผลการเงินเข้านะหลังจากที่ติดขัดหรือล่าช้านะคะ ดังนั้นช่วงครึ่งเดือนหลังของมกราคมนะชาวธนูก็จะเริ่ม ได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อดาวศุกร์ย้ายนะคะ ก็จะดีขึ้นในเรื่องของลาภผลด้วยนะ ดังนั้นในช่วงมกราคมครึ่งเดือนแรกนะก็เป็นช่วงดังกล่าวนะคะ ใครที่จะเสี่ยงโชคลงทุนก็เบาได้ก็เบาก่อนนะ เนื่องจากดวงดาวเนี่ย มีเรื่องของการล่าช้าหนืดหน่วง แล้วก็ความไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่หลายส่วนนะคะ สำหรับดาวมฤตยูนะคะ ดาวผันผวนดาวเปลี่ยนแปลงนะก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ เรียกว่าถอยหลังกลับมานะคะ ชาวธนูอาจมีความผันผวนในเรื่องการเงินการลงทุนช่วงนี้นะคะ สามารถที่จะชะลอหรือดูทิศทางก่อนได้นะ เนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารก็มีความแปรปรวนด้วยเหมือนกันนะ บางครั้งอาจจะลงทุนอะไรรู้สึกจับต้นชนปลายไม่ถูกนะ ข้อมูลทางนู้นว่าดีทางนี้ว่าไม่ดีนะ มีเรียกว่าหลายกระแสนะคะแต่อย่างไรก็ดียังมีโชคลาภหรือมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับไฮเทคเทคโนโลยีนะคะ การทำงานในหมวดหรือแวดวงเกี่ยวกับความทันสมัยนะคะ เรื่องของนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เรื่องของการสนใจใฝ่รู้เรื่องอะไรที่ทันสมัยก็ยังเป็นประโยชน์กับชาวธนูอยู่นะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับสายงานนะที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนนะคะ คนอายุน้อยนะยังถือว่ามีโชคมีลาภประปรายอยู่บ้างนะคะ การค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศทางไกลการเดินทางต่างๆนะถือว่ายังพอไปได้นะคะ แต่ต้อง ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายนะมีความรั่วไหลหลายส่วนนะคะ สำหรับดวงดาวนะก็จะเริ่มคลี่คลายนะโดดเด่นเรื่องลาภผลดีขึ้นนะคะ หลังดาวพระเกตย้ายนะก็ประมาณคลิปหน้านะคะ ครึ่งเดือนหลังมกราคมนะดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภผลขยับออกจากดาวคู่ศัตรูนะคะ แล้ววันที่ 19 เมษายน ดาวประจำตัวก็ไปเป็นราชาโชคเล็งภพลาภผลนะดังนั้นก็เป็นข้อมูลให้ไว้กับชาวธนูนะใครที่จะลงทุนอะไรใหญ่ๆนะคะ หรือมีแผนเรื่องโครงการนะหรืออยากจะทำอะไรที่ ต้องใช้โชคใช้ดวงนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลให้ไว้กับชาวธนูนะคะ แต่ส่งผลดีนะสำหรับเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ ใครที่อยู่ในแวดวงการเรียนการสอนการศึกษาการอบรมนะเรื่องของ วิชาการต่างๆเหล่านี้นะก็เริ่มเดินหน้านะคะ ส่งผลดีแล้วก็ดีโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ในหลัง 19 เมษายนนะก็คือผลงานที่ทำอยู่ความอดทนพยายามนะคะ ก็ผลงานได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นอกจากนี้ใครที่อยู่ในระหว่างการศึกษาเรียนต่อหรือมีแพลนเนี่ยก็เมษายนไปแล้วนะ เมื่อความเป็นราชาโชคก็สำเร็จได้ง่ายนะคะ ยิ่งเฉพาะในหน่วยงานองค์กรราชการแวดวงก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีลาภผลจากการงานประเภทที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้บังคับบัญชาเจ้านายนะคะ หรือว่าคนศักดิ์สูงกว่านะ ผลงานของเราเนี่ยจากเดิมที่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะ หรือว่ายื่นขออะไรไปก็ไม่อนุมัตินะ ก็หลัง ดาวพฤหัสย้ายรอบหน้านะถือว่ามีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ บรรยากาศครัวเรือนนะคะสำหรับชาวธนูที่มีครอบครัวนะคะ เดือนนี้ดาวคู่ครองนะคะ เดินวิปริตนะตั้งแต่ธันวามกรานะบางคนอยู่ในสภาวะที่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่นะไม่ค่อยเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันในเรื่องความช่วยเหลือนะคะ หรือถ้ารับปากช่วยเหลืออะไรบางครั้งก็ เรรวนปวนแปรได้นะเนื่องจากมีความคลาดเคลื่อนได้นะคะสำหรับเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาก็เหมือนกันนะเป็นดาวเดียวกันดังนั้นช่วงนี้นะคะ ชาวธนูมักจะพึ่งพาตนเองเป็นหลักนะไหว้วานใครก็ บางทีก็ไม่ได้หวังก็ได้รับความช่วยเหลือ แต่บางทีหวังก็ไม่ได้นะคะ เรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ ถือว่า อยู่ในสภาวะคล้ายๆกันนะพึ่งพาได้บางเรื่องนะแล้วก็พึ่งพาได้ในระดับหนึ่งนะคะ ในขณะที่ชาวธนูนะคะ อาจมีโชคลาภจากเด็กๆเล็กๆนะเป็นโชคลาภตัวเลขนะแล้วให้เด็กหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับตัวเลขเด็กเกิดใหม่นะคะ ลูกหลานลักษณะนี้นะคะ สำหรับชาวธนูนะคะที่เป็นโสดนะหรืออยู่กับกลุ่มเพื่อนมากนะคะ เดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อนไปอยู่ในเรือนปุตตะร่วมกับมฤตยูนะคะ ก็มีโชคลาภจากเรื่องแวดวง connection อยู่นะบางคนก็ได้เรื่องการงานผลกำไรมาจากแวดวงมีกลุ่มมีพวกอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันนะ ระมัดระวังเรื่องการชักชวนไปลงทุนในช่วงนี้นะคะ เรื่องของผลประโยชน์การเงินนะอาจจะผิดคำพูดผิดสัญญาได้นะ นอกจากนี้ข่าวสารข้อมูลบางครั้งที่ได้ยินมาจากคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนฝูงบางครั้งมันก็อาจจะไม่จริงเสมอไป บางครั้งเป็นข่าวลือข่าวหลอกก็มีนะคะ เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเรื่องของการชี้แนะต่างๆ ก็ฟังหูไว้หูนะ นอกจากนี้เราเองก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะณช่วงเวลานี้นะก็อาจส่งผลกับเรื่องความขยันขันแข็งพละกำลังนะคะ มีความแปรปรวนบางช่วงก็ มีโปรเจกต์โครงการเยอะ บางช่วงก็รู้สึกเบื่อเบื่อ ระมัดระวังเรื่องของอาการแพ้นะคะ แบบปุบปับฉับพลันแมลงสัตว์กัดต่อยนะ หรือว่า ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็เตรียมหยูกเตรียมยาไว้บ้างนะ บางครั้งมีการ return กลับของโรคประจำตัวบางอย่างได้นะคะสำหรับดวงชะตาของชาวธนูนะคะ ในปี 2566 นะคะ ในภาพรวมนะจะมีดาวใหญ่นะคะ ย้ายในช่วงมีนาคมและเมษายนนะคะ มีดาวมฤตยูนะคะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะคะ ย้ายในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ อยากทราบความเป็นไปของดวงชะตาของเราว่าเป็นไปในทิศทางใดนะคะ สามารถนะคะดูคลิปนะคะ ดวงปี 2566 ของธนูได้นะคะ ได้ทำลิงก์คลิปให้นะคะ ในช่องคอมเมนต์นะคะ ปักหมุดไว้ให้นะคะ สำหรับในช่วงก่อนดาวใหญ่จะย้ายนะคะ ใครสนใจนะสะสมบุญกุศลนะคะ เรื่องของการทำบุญทำทานนะก่อนที่ ดาวจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในปี 2566 ช่วงมีนาเมษานะคะ ทำบุญเสริมดวงได้ง่าย ๆนะคะ มีผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะ ใครอยากสะเดาะเคราะห์ใครอยากจะทำทานนะคะ ใครอยากสร้างบุญกุศล หรือทำบุญวันเกิด หรือนึกถึงบรรพบุรุษคนที่รักของเราที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะณช่วงเวลานี้ก็มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา 159 บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่นะคะ กับการอัปเดตดวงของชาวธนูในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ